ครับก็สวัสดีครับพ่อพี่น้องของบ่าวสังขารเนาะ พอดีเห็นคุณยายมาขายข้าวโพดครับพี่น้องเดี๋ยวผมเองบ่าวสังขารสิเข้าไปหาคุณยายครับพี่น้องว่าเพิ่นขายข้าวโพดเนาะ ขายข้าวโพดพี่น้อง เอ้ยอยู่บ้านไหนยาย อยู่บ้านไหนนี่
อยู่บ้านกาลพึก
อยู่บ้านกาลพึกเฮานะ
ค่ะ
โอ้ยว่าแต่คนบ้านกับคนไกลเนาะ เอาเบิ่งข้าวโพด มัดจักบาทนี่
ถุงละ20 บาทค่ะ
ถุงละ20นี่ถุงละ20บ่นี่
ค่ะค่ะ
โอ้ ถุงละ20เนาะ20หนึ่ง
นี่ข้าวหนึ่งตัวนี้ตัวดิบ
ตัวดิบตัวดิบจักบาทน่ะ
20คือกัน
20เพื่อนกันเอ้า
ค่ะ
ดิบก็20 ต้มแล้วก็20
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะใครต้องการ
ข้าวโพดไปปลูกเองบ่ยาย
จ้าจ้า
ปลูกเองบ่ข้าวโพด
ค่ะ
โอ้ ยังขยันอยู่ตัวนี้ โอ้แน่นอนแฮงว่ะ
โอ้กะลูกหลานซอยแน่
โอ้ลูกหลานซอยแน่เนาะ
ค่ะ
ขายมื้อนึงเบิดหลายปานใดนี่
บ่พวกมาขายนี่ล่ะ
ผมมาขายมื้อแรก
จ้า
<laughs> ดีๆครับพี่น้อง ยายมาขายข้าวโพด
มาเอาไปเอาเด้อค่ะ
โอ้เออแล้วว่าอยู่บ้านกาลพึกเนาะอยากได้ข้าวโพดดิบหรือข้าวโพดสุกก็ไปเอาได้ครับพี่น้อง ขายได้ครับ อยู่ตำบลปราสาทของเฮาเนาะอยู่บ้านกาลพึกหมู่
หมู่ 14
หมู่ 14เนาะ
จ้า
เอออยากได้ก็ไปซื้อเด้อพี่น้อง
จ้าเลย
กันเองกันเองมีแต่พี่น้องกัน
เย็นเย็นมาจังซั่นแต่ก็ข้าวโพด
โอ้เย็นเนาะ
จ้า
เจ้าของข้าวโพดซื้อเย็นพี่น้อง เอา
บอกก็ซื้อจะคอคนละ
เออเอาอยู่บ้านกาลพึกเฮาเนาะ เอายายครับผมถุงหนึ่งเนาะซอยซื้อถุงหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมเอามันหมานเด้อ
จ้า
เอายายเฮาฮ้อนแดดก็ฮ้อนครับพี่น้อง แดดก็ฮ้อนยายยังมาหาขาย
เป็นลม
เออเรายังมาสู่ขายข้าวโพดยายมารถไหนมอไซค์บ่มากับลุงบ่
เขามาส่งอยู่
บ่ให้ลุงอยู่ไสนี่
เมื่อบาทแล้ว
เมื่อบานแล้วโอ้ยยายยางเอาฮ้อนอยู่ว่าพี่น้องสู้ๆครับพี่น้องครับ
จ้า
ให้กำลังใจยายเนาะ
จ้าจ้า
เอามาเฮาก็ซอยซื้อกัน น้ำหนุนพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง
หาไปคนเขาเนาะ
เออครับผม
ค่าต้นค่าหมาค่าผู้
<laughs> เหลือซึ่งกันและกันเนาะ
แม่
ยามตกทุกข์ได้ยากเขาจะได้เพิ่งพาอาศัยกัน
ว่านั่น
ดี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 เอา ทวีสิน
สวัสดี
เจ้าสู้รถให้แม่ยายไปบ้านดังแน่นี่
โอ้เฮาอยู่ก็ได้
<laughs> ยายไปได้อยู่แล้ววะ
จ้าเด้อทุกคนเด้อ
จ้าจ้าจ้ามันหมานได้ยายเด้อขายเมิดมื้อนี้
จ้า
ฮะ
กินน้ำเย็นก่อนดิ
บ่ บ่กินดอกกินละท้อง
บ่
จ้า